ดึงสติ
ได้ครับคุณหมอ เดี๋ยวผมจะรีบนำเงินไปจ่ายนะครับ ฝากลูกผมด้วยครับ
เพราะแบบนี้เองเหรอ คุณถึงต้องมาหลอกเพื่อนฉันอะ
ผมก็ไม่ได้อยากทำหรอกนะครับ แต่นี่มันเป็นวิธีเดียวที่ผมจะหาเงินได้ง่ายสุดนะตอนนี้
ฉันซื้อของคุณ ฉันยังไม่เคยต่อราคาสักบาทเลยนะ รู้ว่าทุกคนลำบากอยากได้เงิน แต่มาหลอกลวงกันเนี่ยนะ
ก็ลูกสาวผมป่วยหนักอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู แล้วเราก็มีกันแค่สองคนพ่อลูก ผมไม่อยากเสียลูกไป ผมจำเป็นจริงๆครับ
ยังไงก็หลอกลวงต้มตุ๋นนะคะ
แต่ฉันเชื่อว่ามันมีทางที่ดีกว่าการทำแบบนี้นะ
ผมหมดปัญญาแล้วจริงๆ พวกคุณไม่มีลูก ไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไงที่ต้องเห็นลูกเข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ฉันไม่มีลูก แต่ถึงฉันมีลูก ฉันก็ไม่ทำแบบคุณ การที่ลูกป่วยอ่ะ มันไม่ใช่ข้ออ้างในการฉ้อโกงนะคะ
ครับ แต่ถ้าพวกคุณสองคนเป็นผมล่ะ จะทำยังไง
สู้สิคะ สู้ชีวิตอย่างสุจริต คุณอ่ะไม่ได้ลำบากอยู่คนเดียวนะคะ บนโลกแห่งความจริงอ่ะ มีคนลำบากกว่าคุณอีกมากมาย แต่เขาเลือกที่จะไม่หลอกลวงใคร คุณรู้ใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณทำมันผิด
ผมรู้ครับ ผมขอโทษ
ขอโทษแล้วไงอ่ะ ก็หลอกลวงไปแล้วอ่ะ ไปคุยกับตำรวจเอาเองแล้วกันนะ
ผมจะคืนตังค์ให้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ
คิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมสาบานเลยนะครับว่าครั้งนี้ผมทำเป็นครั้งแรก ผมไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเลย
ครั้งแรกแล้วนี่อะไร คุณก็มีแขนมีขา ไม่ใช่คนพิการซะหน่อย ถึงคนพิการเขาก็ไม่ทำแบบนี้
คุณจำไว้นะ ต่อให้ชีวิตมันแย่ขนาดไหนอะ คุณก็เอามาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบใครไม่ได้ ฉันขอให้ลูกคุณปลอดภัย เด็กไม่ได้มีความผิด เงินน่ะ ฉันไม่เอาคืนหรอกนะ คุณเอาไปรักษาลูกคุณเถอะ
สวัสดีค่ะ คุณตำรวจ